พริกไทย สักพัน
กลับบ้านเกิดนะคะ กลับบ้านเกิดนะคะ วันนี้อยู่ที่กันตนาค่ะ
เดี๋ยวชิมก่อน
ทักทายทุกคนด้วยนะคะอยู่กับ
ชิมก่อน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณแม่ตุ๊กตากันตนานะคะ คือต้องบอกว่า
กลับบ้านเกิดนี่เคยเกิดตอนปีอะไร
อันนู้นทัฟเฟิล
อันนี้ไม่ใช่กลับบ้านเก่าค่ะแม่ค่ะ กลับบ้านเกิดเฉยๆต้องบอกว่าย้อนไป สามสิบ ปีที่แล้วเนี่ย
โอเค โอเค
ก็ได้ก่อกำเนิดเกิดเป็นโก้ธีรศักดิ์ขึ้นนะคะ
ใน
ในขอหมอนใบนั้นที่เธอฝันยามหนุนทักทายทุกคน
นี่เห็นหน้า เหรอเธอเล่นเรื่องแรกเหรอ
อ้าวคุณแม่
เรื่องแรกอะที่ที่เนี่ยเหรอ
ใช่
ศรรามเหรอ
ใช่อ้าว
ขอหมอนเหรอ
แน่น แม้ว่าหน้ามันจะเปลี่ยน แต่ก็คือยังอยู่นะคะ
อ๋อ
เป็น
ขอหมอน
ไม่ใช่ละครเด็กตอนเย็น
เป็นพระเอกเป็นพระเอกช่วยด้วยใช่ไหม
กูไม่กู กูไม่เคยเล่นละครเด็กเย็นๆกูมาเล่นขอหมอนใบนั้นที่เธอฝันยามหนุนเลยทักทายทุกคนด้วยนะคะ
พระเอกสองไง
เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นี่ค่ะ คุณตุ๊กตากันตนานะคะสำหรับใครที่แบบอยากพูดคุย วันนี้นางบอกว่าเหงา
ๆเออ
เหงาเหงางึมงึมนิดนึง เพราะว่า วันนี้แบบ
ช่วงนี้ดราม่า
ช่วงนี้ดราม่าเยอะนะคะ เพราะว่านางเป็นเจ้าของร้านด้วยค่ะ Don't Drama
อันนี้ค่ะอ่ะเห็นร้านหน่อยสิคะ
อาหารอร่อยมากเห็นร้านนี่เห็นร้านหน่อยนิดนึง
ร้านไหนนะคะ
ก็คือตรงกันตนารัชดาเลยนะคะ ส่วนใครบอกว่าพิภพมัจจุราชจะมีอีกไหมนะคะหรือว่าเอ่อเรื่องอะไรนะที่แบบเละของเอนั่นน่ะ
โอ้ย
คดีเด็ด
คดีเด็ด คดีเด็ดนะคะ
เรื่องจริงผ่านจอ
คดีเด็ดดูตั้งแต่เด็ก
เรื่องจริงมาแล้วเขาบอกว่ารายการทุกรายการของกันตนาเนี่ย
ผ่านจอตั้งแต่เด็กอ่ะ
เยอะแยะเลยค่ะ
หยุดผลิตหมดเลย
แล้วหายไปหมดแล้ว
หยุดผลิตหมดเลย เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นกับกันตนานะคะ ตอนนี้แบบว่ามาเจอเจ้าตัวเป็นๆเลยนะคะ ต้องบอกว่าดราม่าแน่นอนค่ะ เพราะว่าตอนนี้กำลังแบบว่าเป็นกระแสมากเลยนะคะ เพราะรายการที่พี่ตุ๊กตาทำเนี่ย กันตนาเนี่ยทำมาร่วม สี่สิบ ปี ห้าสิบปี
สี่สิบสองปีค่ะ
แล้วเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตครับพี่กันตนาทักทายร้อยกว่าคนด้วยนะคะ
โอ้
ฝากเดี๋ยวฝากติดตามพี่ตุ๊กตาด้วย
โอเค
นะคะ
วันนี้คุณโก้เขามาสอนพี่พี่
ค่ะ
พี่ตุ๊กตาเปิดหน้า TikTok หน่อยค่ะ
ใช่
เปิดหน้า TikTok
พี่ตุ๊กตาเขียนว่าตุ๊กตากันตนาเลยปะ
ขอโทรศัพท์ค่ะ
โอเคค่ะ
คะ
วันนี้
พี่ พี่เปิดหน้า
เดี๋ยวให้พี่ตอบคำถามทุก
TikTok เลยค่ะ
เรื่องของเรื่องคือ
อย่าง
คุณโก้เขามาสอนพี่ตุ๊กตา
ค่ะ
เล่น TikTok
ขอบคุณค่ะ
นะคะ
เปิดหน้า TikTok ยังคะ
เนี่ยเขาบอกว่า
อันนี้เรียกหน้า TikTok
ชอบดูพิภพมัจจุราชเจส
นี่เลย
อันนี้ TikTok ป่ะคะ
ซี่ ทักทายสองร้อยกว่าคนนะคะ
แล้วเห็น
ชื่อว่ากันตนาตุ๊กตาจบ ไม่เธอเข้ามาเลยของฉัน แล้วเธอทัก เดี๋ยวฉันปักหมุด เออ
เอออันนี้อันนี้
ทักทายสองร้อยห้าสิบหกคนด้วยนะคะ พี่ตุ๊กตามันเป็นดราม่ามาก เพราะว่า พิภพมัจจุราชคนก็ดูเยอะ แล้วก็คดีเด็ดเนี่ยกี่ปีคดีเด็ดกี่ปี
โอ้ยเป็นยี่สิบกว่าปีทุกอย่างรายการอยู่มา
ยี่สิบกว่าปียี่สิบกว่าปีทำทำทำแบบว่ากันตนามาสี่สิบกว่าปี แล้วทุกรายการ full stop หมดเลย หยุดผลิตหรือเลิกผลิต หรือเกิดอะไรขึ้นค่ะพี่ตุ๊กตาขา
มันน่าจะต้องยังอยู่นะคะ เพียงแต่ว่ามันจะอยู่ที่ไหนเท่านั้นเอง
อ่า ทำไมทะเลาะกันเหรอ
ไม่ทะเลาะ
ทะเลาะหรือตีกับใครหรือเปล่าคะ
ไม่ทะเลาะไม่ตีกับใครเลย
ตีกับพิธีกรหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะ รักทุกคน
พิธีกรถ้าเขามีปัญหาน้องแทนได้เสมอนะคะ
พี่พี่โก้ปักหมุดให้พี่ตุ๊กตาหน่อย
เป็น คดีดุคดีเด็ดอ่ะพี่ตุ๊กตา
อ๋อทางนี้นะ
ส่งไปละ
นะคะอันนี้ของพี่ตุ๊กตาฝากติดตามพี่ตุ๊กตานะพี่ตุ๊กตาบอกว่าถ้าเกิดถึงพันเมื่อไหร่นางจะได้ไลฟ์บ้างนะคะ
คะ
ตอนนี้หกร้อยแล้ว
ณวันนี้คือคุณโก้กำลังมาสอนพี่ตุ๊กตา
อ่า
คุณป้าไดโนเสาร์เล่น TikTok นะคะ
ใช่ค่ะเราอยู่ที่ร้านของพี่ตุ๊กตานะคะ
จากนี้ไป อ๋อนี่นี่อยู่ของพี่ตาทำอยู่เหรอคะ
ใช่ค่ะนี่ก็ปักหมุดละอันนี้คือของ
นี่ดูอันนี้ดูพี่โก้อยู่ค่ะ
ไอ ดี พี่ตุ๊กตาตามพี่ตุ๊กตานิดนึงให้ถึงแบบว่าพันคนพี่ตุ๊กตาก็จะไลฟ์
เต้นอ่ะ โหล มาตามป้าหน่อยลูกเอ้ย
ฉันชอบความ innocent พี่ตุ๊กตามากแล้วพี่จะเปิดไลฟ์ตรงนี้ทำไมคะ
เอาเหรอ
อันนี้ไลฟ์พี่โก้นี่ไลฟ์พี่โก้
ทำไม่ได้เหรอคะ
ใช่เดี๋ยวมันจะมาเข้ามาปนกันอ่ะพี่ซิปไป
อ่าขอโทษขอโทษ
พี่ซิปคอยพิมพ์ปักหมุดเวลามันหลุดแล้วกันพี่ตุ๊กตา
ค่ะ
แล้วเราจะได้ดูพิภพมัจจุราชอีกไหมคะ
ต้องได้ดูสิคะ
เนี่ยคุณลิชบอกติดตามแล้วนะคะขอบคุณมากค่ะ
มันเป็นมันเป็นเขาเรียกว่าอะไร ทำแล้วมีความสุขคนทำมีความสุข
เออ
คนดูมีความสุข
ใช่
และที่สำคัญคือดูแล้วได้อะไร
เออ
ไม่ใช่ดูไปวันๆ เออ
ใครเป็นแฟนพิภพมัจจุราชบ้างหรือรายการอะไรของกันตนานี่ค่ะเรามาคุยกับบอร์ดผู้บริหารเลยนะให้มาหาเลยเหรอ
มาหาตรงนี้ มาหาที่นี่เลย
ปักหมุดอันใหม่เลยพี่โก้
มามาหาได้นะคะหนูชอบพี่ตุ๊กตาค่ะ
ปักหมุดติดตามพี่ตุ๊กตา
อ่าขอบคุณ
เนี่ย
อะไรนะฝากความคิดถึงนะคะพี่ตุ๊กตาชื่อติ๋มแต้มนะคะ
ค่ะขอบ สวัสดีค่ะ
แล้วก็ฝากติดตามเออเนี่ยคุณเนี่ยอันนี้ของพี่ตุ๊กตาเลยนะคะก็สามารถติดตามได้ แล้วก็บอกว่าฉันเป็น เอฟ ซี ตัวมัมนะคะตัวมันดา
อ่านี่แหละ
โอ้ยน่ารัก
กันตนาต้องบอกว่าฉันนะเกิดมาตั้งแต่แบบว่าเยาวแรกรุ่นอายุสิบเจ็ดขวบฉันก็เข้ากันตนาแล้ว ผ่านไปสามสิบปี
ให้พี่ทำอะไรถือไว้อย่างนี้เหรอ
ก็ยังคงเป็นบ้านที่อบอุ่นนะคะกลับมาทีไรก็มีความสัมพันธ์มีความสัมพันธ์ว่ะ
ไม่เป็นไรค่ะอันนี้คือเก็บแล้วค่ะ
มีความสัมพันธ์
มีความผูกพัน
พัน
นะคะ
มีความสัมพันธ์ไม่ได้นะคะ
เขาบอกเห็นมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะคุณมาลิบอกชอบดูมัจจุราชค่ะคุณตุ๊กบอกนะคะแต่พี่ตุ๊กตายังสัญญาใช่ไหมคะว่ารายการอะไรยังมีอยู่
มีสิ
ยังมีอยู่นะคะแต่ยังพูดอะไรได้ไม่มากนะคะเพราะตอนนี้กำลังเครียดอยู่
ใช่ค่ะ จะอยู่ อย่างใช่ใช่ ก็ ตอนนี้ขึ้นอยู่กับท่านผู้ชมท่านทุกคนนะคะขึ้นอยู่กับ ท่านผู้ชมทุกคนแฟน
ไม่รู้จะมีคนกินหรือเปล่า
ค่ะ
ทุกคนว่า ยังอยากให้มีอยู่ไหม
เนี่ยคุณเจสซี่บอกว่าดูพิภพแล้วก็นำไปสอนเด็กเรื่องความดีชั่วจนเด็กดูตามเลยนะคะคุณอะไรเนี่ยมาลิบอกว่าเห็นกันมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะ เนี่ยเห็นไหมคนติดตามผลงานของกันตนาเยอะนะพี่
ใช่ พี่พี่บอกเลยนะ พี่ทำละครนะ พี่ไม่เคยทำแล้วมีความสุขเหมือนตอนทำพิภพมัจจุราชเลย เพราะว่าเหมือนแบบมันวันนี้วันนี้ฉันจะทำเรื่องอะไร
เออ
วันนี้ฉันจะทำตอนอะไร แล้วมันมันบทเป็นยังไงให้อะไรอะไรอย่างเงี้ยมันสนุกมาก
เออ เออ
ตอนแรกๆไม่ได้คิ อย่างนั้นนะ อันนี้เป็นความจริงเลยคือมันไม่ได้มันมันมันไม่ได้มีความรู้สึกว่า เออมันก็ตอนแรกนึกว่าทำละครเฉยๆ
เก็บใจไว้ในลิ้นชัก
แต่ปรากฏว่าทำแล้วมันอินอะ
ต้องไม่เจอและรักเธอ
ฉันว่ามันก็มาแบบว่าเป็นต้นแบบของคำว่า
เพื่อเก็บความ
ละครคุณธรรมใน
ใช่ใช่
ปวดแต่
ยุคนี้ที่แบบมาทำหนึ่งนาทีสองนาทีแต่อันเนี้ยมันเป็นคุณธรรมที่แบบ
มันไม่แค่ไม่หวัง มันเหมือนคน
ควบคู่มากับละครนะคะคุณตุ๊กบอกอยากให้มีต่อไปเรื่อยๆ
ชินชา ไม่มองไม่ฟัง
อยากเหมือนกัน
และแล้วก็ไม่เจอ
คุณตัวมัมบอกว่ามาสายวายสายวายบ้างได้ไหม
เดินเข้า
<laughs>
คะ
มา
ได้ค่ะถนัดอยู่ก็มีทะทีมที่ทำสายวายก็ม
เข้ามาคนในลิ้น
ี
ค่ะ
ชัก
จริงๆทำทุกอย่างแหละค่ะคอนอะไรที่เป็นคอนเทนต์ที่มันออกอยู่ในอย่างนี้
ที่ได้ตายเพราะรักเรา ให้อภัยใจมัว
ออกอย่างนี้อย่าง
อ๋อ
เมา
นี้ในจอทีวีอะไร
และแบ่งเบาที่
ทำเต็ม
ใช่
ฉันลา
ตอนนี้คือเราอยู่ในร้านอาหารของพี่ตุ๊กตานะคะ
และสนใจ ไว้ดี
ค่ะ
ถ้าอยากมาเจอพี่ตุ๊กตาเนี่ยก็มาได้เลยมีทั้งร้านทำผมด้วย
คนที่ไม่มีค่า
แล้วก็มีร้านอาหารชื่อว่า Don't Drama นะคะ
ให้รู้ว่าตัวเองยังสำคัญ
อาหารอร่อยมาก โดยเฉพาะเนี่ยสเต็กต่างๆ อร่อยมาก
เก็บมา
เอาเอาตอนนี้ขายอาหารก่อน
แล้ว นักดนตรีคือหล่อมาก
ใจ เธอ
เสียงก็ดีไหนวะ
มี มีดนตรีทุกวัน
เมื่อไร ที่เพลอ
นี่นี่นี่
พฤหัสศุกร์เสาร์
ยังนึกว่าเธอ
พฤหัสศุกร์เสาร์นะคะพี่
อยู่ใน
ได้
ตุ๊กตาก็จะนั่งอยู่อย่างนี้นะคะหกโมงเป็นต้นไปนะคะ
ฝัน ยังมีเรื่อง
มามาปรึกษากันหน่อยว่าใครอยากดูอะไรจริงๆบางทีก็อยากถามคนดูนะว่าอยากดูอะไร
รักแท้ที่เคย สอหา มานาน วันนี้เป็นไงเป็น
ตอบ
เราจะได้ทำให้ถูกใจ
กันจะรักเธอ
ใช่ ต่อไปถ้าเกิดพี่เอ่อตุ๊กตาอย่างเงี้ยไลฟ์ได้เนาะ
เมื่อเธอรู้ว่าฉันรัก
พอพี่ตุ๊กตาเพิ่งมาเล่น TikTok นะคะ ยังไงก็ฝากติดตามพี่ตุ๊กตาด้วยเขียนว่ากันตนาตุ๊กตา
ก็อย่าทำให้ฉัน บอกมาเลยตามตรง
พิมพ์ติดกันนะคะ ก็ติดตาม
นี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อ
เขาบอกละครดีให้ลูกดูและสอนลูกได้ดีมากเลยค่ะ
ตอนนี้ยังพอทำใจ
ใช่จริงๆค่ะจริง
ตัวเองเรามีคำถามนิดนึงสำหรับคนที่ดูอยู่ตอนเนี้ย
แต่สิ่งที่ได้เจอ
ตัวเองว่าดนตรีที่เล่นกับที่เราพูดอ่ะ
คือฝันคือละเมอ
มัน
มันได้ยินไหม
ไม่จริง
มันแบบเสียงมันแบบรำคาญไหม หรือว่าพูดพูด
ไม่ถ้ารำคาญให้โก้ไปร้องเพลงดีกว่าเอาเอาโก้ไปร้องเพลงโก้ไปร้องเพลงให้พี่เพลงหนึ่งไปร้องเพลงให้เพลงหนึ่งไปร้องเพลงอ่ะให้คุณโก้ไปร้องเพลงให้พี่ตาฟังเพลงหนึ่ง
เหมือนพูดเราไม่ เหมือน เหมือนเหมือนเราพูด เหมือนเราพูดไม่ชัดหรือเปล่า กลัวกลับมาแล้วเนื้อหมดจังเลยอ่ะ
มา อีหนู ไม่อ่ะเดี๋ยวสั่งให้ใหม่อ่ะนะคะ ให้คุณโก้ร้องเพลงหนึ่งเพลงนะคะ
ของกินจะหมดไหมอ่ะ
เอ๊ะแต่ก่อนเขาเป็นนักร้องไม่ใช่เหรอ
เป็น
อ้าวอีนี่
แปลว่าอะไร
ก็จังเป็นนักร้องไง
ก็เป็นนักแสดงก่อนไงพี่ตุ๊กตาโก้เป็น
เก่งมาจาก
เป็นนักอะไรก่อน
โก้เป็นลูกหม้อของพี่ก่อน
ไหน ก็แพ้หัวใจ
โอเคงั้นไปร้องเพลงนะคะอ่ะและไม่ได้ยินคุณโก้ร้องเพลงมากี่ปีแล้ว
อย่างเธอ เมื่อไรที่เพลอ ยังนึกว่าเธอ
เขาได้ยินตลอดอ่ะเพราะโก้
อ่ะจริงดิ
อยู่ในฝัน
ชอบไลฟ์ไลฟ์ร้องกลางคืนแต่ไม่ได้ออกอัลบั้มมาก็
อ่ะตายละ
กี่ปีละ
รักแท้ที่เคยสอหาเป็น
โอเคงั้นไปร้องให้ให้
สาม
เพื่อนๆฟังหน่อย
นาน
สิบเป็นสิบ
นะคะ
วัน
ปีอะ
โอ้แต่งตัวก่อนเนี่ยทำไมอ่ะ
นี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ
แต่ดูแต่งนี้ปุ๊บเหมือนแบบเหมือนนักแสดงเรื่องกี่เผาเนาะเนี่ย
เออวันนี้แต่งตรุษจีนมา โอเคหนูจะร้องอะไรคะ
นี่ถ้าพี่ตุ๊กตานะอยากอ่านชัดๆนะ
จะรู้ว่าฉัน
ปัดซ้ายอย่างงี้
ปัดซ้าย
รัก ก็อย่าทำให้ฉัน
อยากให้มีต่อไปเรื่อยๆก็อยากเห็น
อ่ะ
หลง
หน้าเธอไง
เนี่ยอยาก
บอกมาเลย
อยากให้ละคร
ดูละครอะไร
ตามตรง
ดู
อะเรื่องบ้านพิลึก
นี่เรื่องจริงหรือฉัน
เรื่อง ว่ามีเรื่อง
บ้าน
เพ้อ
บ้านพิลึกด้วยเหรอ
พิลึก
ตอนนี้ยังพอทำใจ
บ้านอะไรวะ
บ้านพิลึกบ้านผีเพียหรือเปล่า
บ้านโก้บ้านโก้
แต่สิ่งที่ได้
บ้านพิลึก
ฉันคนพิลึกเหรอ
เจอ
เพราะว่าข้างบ้านมันพิลึก
คือฝันคือละเมอ และไม่
ข้างบ้านหายไปแล้ว
พี่ตุ๊กตา
จริง
I'm sorry I พูดผิดค่ะ
พูดว่าอะไรลืมฟัง
บ้านข้างบ้านมันพิลึกลึก
ข้างบ้าน
โอ้นั่นกึกกือเลยค่ะ พี่ตุ๊กตาขอ
วันนี้ฉันรักเธอ
เฮ้ยอะไรเอาออกไป เอาจะกินไปร้องเพลงไปร้อง
อ่ะไม่เป็นไร
มามาช่วย
ก่อน ฟังคุณโก้ร้องเพลงนะคะ เอาวางอ่ะอีหนู
พี่ตุ๊กตาอยากฟังเพลงใคร
เออ ฟังเพลงเธอไงเธอเป็นนักร้องไม่ใช่เหรอ
ไม่ พี่ตุ๊กตาคุยไปด้วยนะ
ปัดซ้ายแล้วมันเป็นไรอะคะปึ๊บ อ๋
นี่ไง
นี่อย่างนี้ดีกว่า
อ เพิ่งรู้
ชินเน่ หล่อนนะถือกล้องเลยเพราะไม่งั้นน่ะ
เดินไปข้างหน้าจอ เออ ได้ไปเห็นพี่โก้
เดี๋ยวจะได้ดูบรรยากาศด้วย
โก้ร้องเพลง น้องให้คุณโก้ร้องเพลงอะไร
เดี๋ยวนะ
สวัสดีครับผม
คลิกนะ flip camera นี่นะคะเราอยู่กับป้าปุ้ยด้วยนะคะพี่จิ๊บดุสิตานะคะ
อ๋อมาสวัสดีคนทางบ้านนะ
แล้วก็ มาดูนะ ดูนะ
นะครับนะครับ
ดูหน้านักร้องนิดนึงนะคะชื่ออะไรคะ
ผมชื่อต้นเอกครับผม
ต้นเอกนะคะเอ้ย
เดี๋ยวเรามี featuring กันใช่ไหม
ได้ค่ะ
ครับผม
อุปกรณ์พร้อมไหมคะ
พร้อมครับพร้อมครับ
พี่โก้เลิกเป่าแซกแล้วเหรอฉันเป่าเซ็ก
featuring ได้ไหมครับ
ไหนอ่ะ
ได้ไหมครับผม
มา ขึ้นเตียงเอ้ยไม่ใช่ขึ้นเวทีค่ะ โอ้โห ตัวอักษรเล็กมากเลยอ่ะ
อะไรเล็กนะคะ
ของตรงตรงนี้ไม่เล็กตัวเขาใหญ่ค่ะแต่ตัวอักษรเล็กค่ะ
ตาเราไม่ดี
เออ อยากฟัง
แบบไหนครับ
ฮัลโหลอ๋อสวัสดีค่ะ Good evening ladies and gentlemen ค่ะผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ มาทานบ่อยไหมคะ บ่อยนะคะลูกค้าแน่นนะคะพี่บอยสวัสดีค่ะฝากเนื้อฝากตูดไอ้ตัวฝากตัวด้วยนะคะเป็นรุ่นพี่ที่สมัยบดินทร์นะคะ เขาบอกว่าสมัยก่อนเราหน้าคล้ายๆกันแต่พอโตมาพี่ก็พยายามไม่ไม่สนิทนะคะเพราะว่าเขาไม่อยากหน้าเหมือนกัน อยากฟังเพลงเอออยากฟังเพลงอะไรคะ เอาเพลง เอ่อ
อะไรกัน
อุ้ยมันแรงไปอ่ะเดี๋ยวคนแตกตื่นเอาแบบร้อง
ฟ้ารักพ่อ
ฟ้ารักพ่อเหรอ <laughs> อะไรนะ
ชิ Daddy หมดใจเลยที่ฟ้าให้พ่อรัก
อ่า <laughs>
แค่อยากให้พ่อช่วยฟ้าหน่อยพอดีเงินทองไม่พอใช้พ่อช่วยโอนให้ฟ้าได้ได้ไหม
นี่ร้องได้จริงด้วยนะ
นะคะนะคะนะฟ้ารักพ่อ
มีคนบอกว่าขอเพลงคู่ของรวมดาว
เพลงคู่รวมดาว
ของของรวมดาว
รวมดาวสาวสยามสาว
เอาน้ำยาวดาวไปนะ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน อี ที ซี แล้วกัน
เป็น
ยังไงครับพี่บอย เมายังคะ สุดๆเลยนะคะ ค่ะ ได้ค่ะขอขยายเนื้อนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ครับ
พอดีว่า ขอมอบเพลงนี้ให้พี่ตุ๊กตานะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น การเวลาเปลี่ยนไป แต่โก้ไม่เคยเปลี่ยนแปลงค่ะ
ฉันเปลี่ยนตัวเองเท่าไรเธอก็เหมือนเดิม จะเปลี่ยนเท่าไรและเธอก็เป็นเหมือนเก่า ต่อให้ทำดีกว่านี้ ทำสิ่งที่เธอต้องการ ก็ไม่รู้ตรงไหน ที่เรียกว่าความพอใจ จนเหตุที่เธอพูดมาคือฉันไม่ดี จนเหตุจริงๆเพราะเธอมีใครหรือเปล่า จะหากว่าเธอหมดรัก และหากว่าเป็นอย่างนั้น สิ่งที่ฉันจะเปลี่ยน มีเพียงเรื่องเดียวคือเปลี่ยนไปรักคนที่รักฉัน เปลี่ยนไปรักคนที่ห่วงใย ให้ใจไม่เจ็บใจไม่ปวด ไม่ต้องมีน้ำตาเปลี่ยนไปรักคนที่รักฉันและยอมรับที่ตัวฉันเป็นก็คงไม่เหนื่อยไม่ไร้ค่า เปลี่ยนใจรักใครคนใหม่ ยังง่ายกว่า บางอย่างที่เคยว่าดีวันนี้ไม่ดี อยากจะรู้ว่าเคยรักกันหรือเปล่า ถ้าหากว่าเธอได้ลืม ทุกอย่างที่เรียกว่าเรา สิ่งที่ฉันจะเปลี่ยน มีเพียงเรื่องเดียวคือเปลี่ยนไปรักคนที่รักฉัน เปลี่ยนไปรักคนที่ห่วงใย ให้ใจไม่เจ็บใจไม่ปวด ไม่ต้องมีน้ำตา เปลี่ยนไปรักคนที่รักฉัน และยอมรับที่ตัวฉันเป็นก็คงไม่เหนื่อยไม่ไร้ค่า เปลี่ยนใจรักใครคนใหม่ ยังง่ายกว่า จะมีอะไรก็บอกกับฉันตรงๆได้ไหม อย่าให้ฉันต้องเปลี่ยนอะไรโดยไร้จุดหมาย อยากจะรักคนที่รักฉัน อยากจะรักคนที่ห่วงใย ให้ใจไม่เจ็บใจไม่ปวด ไม่ต้องมีน้ำตา เปลี่ยนตัวเองเพื่อเธอเท่าไร ก็เหมือนไร้ค่า เปลี่ยนใจรักใครคนใหม่ ยังง่ายกว่า เงียบ ทำงานค่ะ <laughs> เพลงหนึ่งแล้วค่ะพี่ตุ๊กตาสามารถลงไปกินข้าวได้เหมือนเดิมหรือยังคะ
อีกเพลงหนึ่งได้ไหมคะ
ได้ค่ะพี่ตุ๊กตาอยากฟังเพลงอะไรคะ
เพลงของคุณน่ะ
ค่ะหนึ่งเพลงกับหนึ่งละครหนึ่งเรื่องนะคะ
ตอน ได้ค่ะถ้ายังมีความสุข
เมื่อกี้ไปแล้วหนึ่งเพลง ก็ละครหนึ่งเรื่องอีกเพลงหนึ่งละครสองเรื่องนะคะปีนี้
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
ค่ะรับปากนะคะทุกคนในโซเชียลเป็นพยานนะคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ร้องเพอมากอ่ะ
ค่ะ
สุดยอดเลยค่ะพี่ก้อ
เพลงโก้เดี๋ยวได้ร้องแน่ตอนนี้ใครอยู่ใกล้ๆเหม่งจ่ายมาเลยค่ะ อยู่ยาว เพลงนี้ไม่ได้ร้องนานมาก เป็นเพลงยุคเก้าสิบ ไม่ผิดใช่ไหม ถ้าฉันยังอยากรู้อยากถามเธอดู กับสิ่งที่มันเปลี่ยนไป ที่เคยว่ารัก ตอนนี้ยังมีบ้างไหม ฉันไม่แน่ใจ เมื่อเธอไม่เหมือนเคย จะทิ้งฉันแล้วใช่ไหมเห็นเธอบอกใครต่อใครว่าเราจะจบเธอพบคนดีๆที่ผ่านเข้ามา หากคิดว่ารักของฉันหมดความสำคัญก็ให้บอกมา เมื่อเธอพบคนดีกว่า ในวันนี้ก็เพียงว่าให้เธอพูดลากันสักคำ อย่าปล่อยให้ฉัน ต้องถามคนอื่นเขา มันเรื่องของเรา อยากจะให้เธอบอกกันหากเธอไม่รัก ไม่ว่าอะไรทั้งนั้นขอคำสั้นๆให้เธอเป็นคนพูดมา จะทิ้งฉันแล้วใช่ไหมเห็นเธอบอกใครต่อใครว่าเราจะจ บเธอพบคนดีๆที่ผ่านเข้ามา หากคิดว่ารักของฉันหมดความสำคัญก็ให้บอกมา ในวันนี้ก็เพียงว่าให้เธอพูดลากันสักคำ เธอทิ้งฉันแล้วใช่ไหมเห็นเธอบอกใครต่อใครว่าเราจะจบเธอพบคนดีๆที่ผ่านเข้ามา หากคิดว่ารักของฉันหมดความสำคัญก็ให้บอกมา ในวันนี้ขอเพียงว่า ให้เธอพูดลากันสักคำ ขอบคุณมากค่ะที่เลือกเพลงนี้ ร้องเพลงเดียว คือเสียงหมดเลยค่ะทั้งคืนนี้ ฟ้ารักต่อ ขอบคุณมากค่ะ เชิญฟังนักร้องร้องต่อนะคะ เชิญพ่นสเปรย์ฆ่าเชื้อได้เลยค่ะ
เพลงเหมือนอกหักรักคุดยังไงไม่รู้อ่ะ
ฮะ อกหักรักตุ๊ดค่ะ
อ๋อ
ขอบคุณมากค่ะตัวจริงน่าสวยมาก
แล้วตัวจริงสวยใช่ไหมคะ
สวยมากค่ะอ่ะเอาเป็นว่าถ้าเกิดใครว่างๆนะคะแวะมานี่เลยค่ะ
ตัวจริงสวยมาก
อยู่ที่กันตนารัชดานะคะเหม่งจ่ายนะคะร้านพี่ตุ๊กตา
ใครมาที่นี่สวยหมด
สิบเก้าค่ะ
ชื่อว่า
ซอยสิบเก้า
Don't Drama นะคะอะไรชื่อสายว่าอะไรนะ
ซอยสิบเก้าทางเข้าประชา
อะไรสิบเก้า
ประชานิเวศประชาอะไรวะ
ประชาอะไรนะคะ
ชอบตรงนี้แหละเจ้าของก็ไม่รู้ว่าประชาอะไรซอยนี้ประชาอะไรคะ
นี่ซอยประชาอะไรคะ
เราอยู่ที่ไหนอ่ะ
ประชานิเวศ
ซอยรัชดานิเวศ
อ๋อ รัชดานิเวศสิบเก้าโอเคนะคะทุกคนวันนี้ขอตัวกินก่อนนะคะถ้ามัวแต่ไลฟ์มัวแต่ร้อง คือเพื่อนกินหมดนะคะโอเคนะคะทุกคนแล้วพบกันใหม่คราวหน้านะคะฝากติดตามพี่ตุ๊กตาด้วยนะกันตนาตุ๊กตา
ก็นี่ไง ประชาประชาอุทิศซอยสิบเก้าค่ะ
ประชาอุทิศซอยสิบ
เอ้ยไม่ใช่ เราอยู่ที่ไหน เราอยู่รัชดานิเวศค่ะ
ซอย
แต่ลูกค้าเขานัดไว้
รัชดา
นี่ลูกค้ามาผิด
ไป search เอาละกันนะ
แล้วไปไหน
อ๋อ
โชคดีนะทุกคน กันตนาเหม่งจ่ายจบ
สรุป ลูกค้าก็เลยไปที่ไหน
เหม่งจ๋ายอ่ะ